ข้าวมันไก่นอกห้างกับในห้างเปรียบเทียบกันให้ดูหน่อย เราเลือกเอามาทั้งหมด 2 ร้านดัง เราอยู่กันที่ร้านเล่าห้งเชียง ร้านดังย่านบางแค
อร่อยเลย
โห ไก่คือนุ่มมากอะ ตัวข้าวมันเขาก็อร่อยนะ
อร่อย
หอม คือแบบนุ่ม
อืม อร่อย
ใครที่ชอบแบบไก่นุ่มๆชิ้นใหญ่ๆ ไม่ตกนี่เลย แล้วตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านบุญตงกี ร้านเขาดังมากเรื่องข้าวมันไก่ในห้าง นุ่ม นุ่ม หอม อร่อยนะ อร่อยเลยนะลูก ข้าวก็ดี
วายูน่าจะชอบอันนี้นะ
เนาะ
<laughs> ชอบใช่ไหมลูก
โอ้วายูชอบอันนี้อ่ะ
วายูบอกชอบกลิ่นเขาหอมหอมน้ำมันงาเนาะ
ใช่ใช่ร้านนี้จะมีความแบบโดดกลิ่นน้ำมันงาขึ้นมาชัดเลยนะ เราจะมาสรุปกัน เอาแค่ความอร่อยของข้าวกับข้าวมันไก่อย่างเดียวเลยนะหนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สาม
ตัวไก่อ่ะหนูรู้สึกว่าไม่เลี่ยนเท่าร้านแรกน้ำซุปความหอมตัวไก่หนูก็ชอบกว่า
พี่ไม่ชอบไก่สไตล์สิงคโปร์อยู่แล้ว ร้านแรกมันมีความนุ่มและนิ่มกว่า ถ้าใครที่ชอบไก่สไตล์สิงคโปร์ที่แบบนิ่มๆนุ่มๆละลายอ่ะน่าจะชอบร้านแรก ไก่ร้านสองมันมีความแบบแน่นแน่นขึ้นมานิดนึงถูกปากเรามากกว่า
เออ
แต่ไม่ใช่ว่าร้านแรกไม่อร่อยนะ
ร้านแรกก็อร่อยเหมือนกัน
อร่อยนะเพราะว่าร้านแรกอ่ะข้าวกับไก่รวมกัน 85 บาท แต่ของร้านที่2อ่ะถ้าเอาเรื่องราคามาเกี่ยวด้วยอ่ะก็คูณ2ขึ้นมา
อืม